สวัสดีค่ะ ชื่อเนตรนภาใจเที่ยงค่ะ ตอนนี้ทำงานภารกิจเด็กนะคะ รับใช้อยู่กับเด็กๆ ซึ่งอยู่ในชุมชนอ่อนนุช 86 แล้วก็เราก็ไปประกาศเรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์เจ้ากับเด็กๆที่นั่น แล้วก็ไปเดินเยี่ยมสร้างสัมพันธ์กับเด็กๆที่อยู่ในชุมชน ภารกิจของเราชื่อว่า Metro Southeast Asia ค่ะ ซึ่งเมื่อเราไปหาเด็กๆ เราไปประกาศเรื่องราวความรักของพระเจ้ากับเด็กๆ แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ไปส่งเสริมในการที่เขาในสอนเขาเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตประจำวันของเขา รวมถึงการฝึกระเบียบวินัยให้กับเด็กๆ เหมือนพระคำของพระเจ้าที่บอกว่าจงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดิน เมื่อเขาเติบใหญ่ขึ้นเขาจะไม่พลาดจากทางนั้น ค่ะ จริงๆแล้วพระเจ้าเองก็เป็นคนใส่ภาระใจให้กับตัวของพี่เกดเองในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า คือตั้งแต่ไหนแต่ไรรู้อย่างหนึ่งว่าการทรงเรียกของพระเจ้าจะไม่อยู่นอกเหนือจากภาระใจที่พระเจ้าใส่ไว้ให้กับเรา คือทุกๆครั้งที่อธิษฐานเผื่อเด็กๆ ทุกๆครั้งที่ได้มีโอกาสไปก่อนที่จะมาอยู่ในภารกิจแห่งนี้ใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้อยู่ในคริสตจักรแล้วก็มีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อเมื่อทุกครั้งที่อธิษฐานเผื่อเด็กๆ อธิษฐานเผื่อคนยากจน อธิษฐานเผื่อสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่คนชราใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองมีภาระใจแล้วก็หลายครั้งก็ต้องร้องไห้กับสิ่งที่เห็นเกิดขึ้นในสังคมไทยเราด้วยนะคะ และหลังจากนั้นเมื่อ เป็นคิดว่าเป็นเวลาของพระเจ้าด้วยค่ะ ที่แบบว่าเรียกมาที่นี่ เพราะว่าตอนแรกๆก็ มีภาระใจแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำงานปฏิบัติรับใช้พระเจ้าที่ไหนดี แต่เราก็ทำตามภาระใจของเราที่พระเจ้าใส่ไว้ในหัวใจของเรา แต่พอหลังจากนั้นพอเวลาผ่านไปพระเจ้าเองก็ตอนแรกๆเลยพระเจ้าตรัสกับพี่เกดผ่านความฝันเกี่ยวกับว่าเราได้ออกไปได้มีโอกาสได้ออกไปแล้วก็ไปประกาศกับเด็กๆในชุมชนตอนแรกถามพระเจ้าว่าพระเจ้ามีแผนการอะไรกับชีวิต เพราะว่าความฝันณเวลานั้นนะมันเป็นอะไรที่ชัดเจนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอมาจนสุดท้ายพระเจ้าเองก็นำให้มีโอกาสได้มารู้จักกับอาจารย์ชัก ซึ่งเป็น หัวหน้าพันธกิจ Metro Southeast Asia ที่นี่นะคะซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยแต่ในขณะเดียวกันเมื่อพระเจ้านำมาที่นี่ใช่ไหมคะพระเจ้าเองก็เป็นผู้ที่จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ภาระใจที่พระเจ้าให้กับเราแล้วก็การทรงเรียกของพระเจ้ามันไม่ได้ห่างจากกันเลยอะค่ะเมื่อเราได้มีโอกาสได้อยู่ในพันธกิจของพระเจ้าแล้วก็ได้อยู่ในการทรงเรียกของพระเจ้าเรารู้สึกเรามีสันติสุข กับมันและทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะกับพระคำที่พระเจ้าที่องค์พระเยซูคริสต์บอกใช่ไหมคะอาหารของเราก็คือการกระทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาผู้ทรงใช้เรามา ทำให้เข้าใจอะค่ะว่าพระเจ้าหมายความว่ายังไงยิ่งเราได้มีโอกาสได้ออกไปเดินเยี่ยมเด็กๆใช่ไหมคะออกไปแล้วก็แบบว่าไปสอนพวกเขามอบความรักให้กับพวกเขาแค่ได้จับมือพวกเขาหรือแม้กระทั่งทำให้พวกเขาบอกว่าได้ยิ้มอย่างเงี้ยก็มีความสุขแล้วและทุกครั้งก็แบบว่าเฮ้ยแบบพระเจ้าลูกเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าอาหารของเราคือการกระทำตามน้ำพระทัยของพระบิดานั่นคือมีความหมายว่ายังไงอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่แค่เติมเต็มในหัวใจของเราอย่างเดียวเท่านั้นแต่มันก็สามารถที่จะเติมเต็มหัวใจของเด็กๆที่เขากำลังกระหายหาความรักอะค่ะซึ่งเขาไม่ได้รับจากใครเลยอย่างเงี้ยพอทุกครั้งเมื่อคิดถึงพวกเขา เมื่อคิดถึงรอยยิ้มคิดถึง ด้วยความใสของเด็กๆเนาะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจที่เราจะรับใช้พระเจ้ามากขึ้นเรามีกำลังใจและเรามีแรงผลักดันอย่างแรกคือเราทำเพื่อพระเจ้าใช่ไหมคะอย่างที่สองเรารู้แล้วว่าชีวิตของพวกเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามีใครคนหนึ่งที่สนใจแล้วก็แคร์เขามากพอที่จะมอบความรักให้กับพวกเขา ค่ะ สิ่งหนึ่งในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าใช่ไหมคะในชุมชนที่เราได้ออกไปประกาศเกี่ยวกับความรักของพระองค์ที่นั่นก็เกิดการเปลี่ยนแปลงจากสถานการณ์จากสิ่งต่างๆที่เราเห็นในชุมชนใช่ไหมคะเด็กๆจากที่ไม่เคยมีระเบียบวินัยไม่รู้ว่าจะควรจะดำเนินชีวิตแบบไหน บางทีก็ เหมือนกับว่าเขาขาดความรักอะค่ะเมื่อเราเข้าไปเราสำแดงความรักขององค์พระเยซูคริสต์เราไปเดินเยี่ยมพวกเขาทุกๆวันแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับพวกเขาทุกๆวันพวกเขารู้ว่ามีใครสักคนหนึ่งที่รักเขาแล้วก็ใส่ใจพวกเขามากพอคือเด็กๆเขาไม่สนใจหรอกค่ะว่าเราจะรู้มากแค่ไหนต่อเมื่อเราสนใจเมื่อเราให้ความสนใจกับพวกเขาแล้วก็สำแดงให้พวกเขาเห็นว่าเราสนใจแล้วก็เราแคร์เขามากพอที่จะคอยสอนเขาแล้วก็ตักเตือนเขาหลังจากนั้นเมื่อเขาเห็นว่าเราสนใจเขาเขาถึงจะฟังว่าสิ่งที่เราสอนอยากจะสอนเขานั้นคืออะไรบ้างค่ะตอนแรกๆไปนี่เด็กๆก็จะเหมือนกับว่าเขาเองก็ไม่มีระเบียบวินัยอะเนาะอย่างหนึ่งที่เราเห็นเด็กๆในชุมชนซึ่งเขาก็ไม่มีคุณพ่อคุณแม่คอยที่จะคอยตักเตือนใช่ไหมคะ เขาก็จะเหมือนกับว่า คือจากที่หลังจากที่เราไปประมาณ2ปีค่ะชุมชนเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือเด็กๆเรียนรู้ที่จะ ให้เกียรติกับผู้ใหญ่มากขึ้นให้เกียรติกับคุณพ่อคุณแม่ของเขามากขึ้นและเริ่มที่จะจากที่ไม่เคยใส่เสื้อผ้ามาก่อนก็จะแบบว่าเริ่มที่จะใส่เสื้อผ้าแล้วก็จะรู้ว่าเขาควรที่จะพูดยังไงกับผู้ใหญ่แล้วก็ให้เกียรติกับคุณพ่อคุณแม่ของเขาด้วยค่ะ ค่ะก็พระคำที่คอยหนุนใจแล้วก็ เป็นกำลังใจในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าท่ามกลางสถานการณ์ยุคปัจจุบันใช่ไหมคะก็เห็นว่าอะไรหลายอย่างคนก็ทำตามใจของตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยที่จะสนใจคนอื่นมากเท่าที่ควรใช่ไหมคะสิ่งหนึ่งที่ท่ามกลางสภาวะปัจจุบันพระคำที่เป็นพระคำที่อยู่ในหัวใจแล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนในการที่จะเดินติดตามพระเจ้านั่นก็คืออยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่37ข้อที่3ถึงข้อที่7นะคะที่บอกว่าจงวางใจในพระเจ้า และกระทำความดีท่านจึงจะอาศัยอยู่ในแผ่นดินและชื่นบานอยู่กับความปลอดภัยจงปิติยินดีในพระเจ้าและพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่านจงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้าวางใจในพระองค์และพระองค์จะกระทำให้สำเร็จ คือในขณะเดียวกันใช่ไหมคะเราอยู่ในท่ามกลางสังคม อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาดึงความคิดของเราหรือแม้แต่กระทั่งอยากที่จะทำให้เราทำเหมือนกับคนอื่นๆที่เขาทำใช่ไหมคะแต่ในขณะเดียวกันพระเจ้าบอกว่าจงวางใจเถอะวางใจในเราวางใจในเราแล้วก็ทำในสิ่งที่เจ้าทำต่อไป และเจ้าจะอยู่ในแผ่นดินและชื่นบานอยู่กับความปลอดภัยและในขณะเดียวกันเชื่อค่ะว่าเมื่อเราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าวางใจในพระเจ้าแล้วก็ทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกให้เราทำเชื่อว่าถึงแม้ว่าเหตุการณ์ใดๆต่างๆจะเกิดขึ้นบนโลกนี้หรือว่าเกิดขึ้นกับคนอื่นก็ตามอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามให้เชื่อแล้วก็ไว้วางใจและพระเจ้าเองจะเป็นคนที่กระทำให้สำเร็จในสิ่งที่ในเป้าหมายทุกอย่างในชีวิตของเราด้วยในทุกด้านค่ะ
พระเจ้ารักฉัน สองฉันมีบาป สามพระเยซูตายเพื่อฉัน สี่ฉันต้องตัดสินใจอยู่เพื่อพระเจ้า
พระธรรมลูกาบทที่ 18 ข้อที่ 16 กล่าวว่า แต่พระเยซูทรงเรียกให้เขาเอาเด็กๆมาแล้วตรัสว่า จงยอมให้เด็กเล็กๆเข้ามาหาเรา อย่าห้ามเขาเลย เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้าเป็นของคนอย่างพวกเขา